สวัสดีค่ะ แข่งสามในห้าเนาะถ้าได้สามเราเลิกเลยเนาะ
ได้ได้
โอเคโอเคค่ะ เริ่มเลยไหม
ได้ครับ
อ่าโอเคค่ะ
แล้วพี่ครับเริ่มแล้ว
โอ้ ขอบคุณค่ะตอนนี้งดกุหลาบนะคะงดของเล็กเนาะงดของต่ำกว่าร้อย
ไม่ครับทีม เอ้ยผมสุผม เอาใหม่เอาใหม่
ขอบคุณคุณพี่ใจ ค่ะ
พันไปแล้วอัดจอยด้วยโอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณของขวัญนะคะอลิสขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สามในห้าแบงค์
โอ้โหสองพันห้า ขอนวมหน่อยครับ ใบหนึ่ง นวมครับพี่พี่นวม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 
ของพี่ก็มีไม่ใช่เหรอ
พี่ต้าขอบคุณค่ะ
พี่ปอขอบคุณครับ พี่จ้างขอบคุณครับ
ขอบคุณครับซันขอบคุณอามี่ พี่ต้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่แตนโหเข้ามาเป็นหมื่นนะ
พี่แก
ขอบคุณครับพี่แตน
ขอบคุณค่ะ พี่มิกิขอบคุณค่ะ พี่พรสวัสดีค่ะ
ไม่ติดเลยอ่ะ
พี่พรขอบคุณค่ะมิกิขอบคุณค่ะ
เออติดแล้วอีพี่ พี่จ้างขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่จ้างขอบคุณ
พี่ดีใจขอบคุณค่ะพี่ตีดีพีขอบคุณค่ะ
คูณสามครับพี่พี่ คนส่งของขวัญกดที่
ขอบคุณค่ะพี่น้ำฝน
นวมด้วยดี
โอ้ยนุ่มนิ่มขอบคุณครับ โอ้ยน้องบาส
ขอบคุณครับพี่แตน
ขอบคุณค่ะ พี่แพทขอบคุณค่ะ
ลอยไปแล้วทุกคน
เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะซั น ทำไมนี้ไม่มีอันเนี้ยต้องขอบคุณครับ
เจ้าบ้าสองแสนจริง
พี่เทียนขอบคุณค่ะ พี่แอนขอบคุณค่ะ โหบอสบิวเธออย่าแซวลูกฉัน แม่หมอ แม่หมอปีขอบคุณค่ะ เย้
เห็นไหมเนี่ยเขายังได้รางวัลอยู่
ขอบคุณค่ะ
ได้เลย
ขอบ
แล้วทำไมเราไปจับมันไม่ได้วะ
พี่เอขอบคุณค่ะ
โหดเกินพี่แก้วไม่ว่างด้วย มาให้โดนทุบไงพี่ปอ
อย่าแซวลูกเขา รูทขอบคุณครับ เกมเกมขอบคุณค่ะ
เน็ตผมมันรู้สึกเหมือนมันไม่ดีเลย
พี่ต้นขอบคุณค่ะ
ทำไมเน็ตเล่นไม่ได้วะ
อามี่ขอบคุณ เอามีสิบเจ็ด ต้องหลอกเราแหละ ใช่ไหมรูท
ใจ
พี่นกขอบคุณค่ะ พี่พลอยขอบคุณค่ะและกี้ขอบคุณค่ะน้องลินขอบคุณค่ะน้องพลอยขอบคุณค่ะ น้อยขอบคุณค่ะพี่พรขอบคุณค่ะขอบคุณใจส้มค่ะ ขอบคุณใจส้มค่ะพี่เพชรขอบคุณค่ะ
ของผมโหดจัดเอาแบบของผมว่ามันด้วย
ขอบ
ตึงมากจริงๆบอกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
บอกแล้วบอกแล้ว
พี่นาบีขอบคุณค่ะพี่ต้นขอบคุณค่ะ คุณใจส้มค่ะ ขอบคุณหมวกค่ะที่ ขอบคุณใจส้มค่ะแม่
พี่ปอพูดดีเอาน่าเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบถูก
ขอบคุณค่ะ
ถูกต้อง
เย้ ขอบคุณเอ็มพีนะคะขอบคุณน้องฟ้าขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณพี่ตานะคะขอบคุณน้องฟางขอบคุณพี่
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ มาเลยพี่เกมสองเกมสอง
ขอบคุณพี่เอนะคะขอบคุณพี่เทียนขอบคุณแม่หมอขอบคุณพี่แอนค่ะ สองทุกคนสามในห้าชนะเลยแบงค์ พี่ลำพูสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เย้ บิว พี่ปอคูเย่เย่
กี่เกม สามเกมห้าเกมแต่ว่าชนะสามจบ
ตา พี่ตากับพี่มิกิ ขอบคุณค่ะพี่แอนขอบคุณค่ะ
พี่นิวสวัสดีครับพี่นิว
พี่พลขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่พรขอบคุณค่ะแม่หมอขอบคุณค่ะ
อ๋อตั้งเวลาผิดอีกแล้ว เขาใช่ใช่เขาสาย support ใช่ พี่แก้มมาแน่พี่แก้มไม่มา
ขอบคุณหญิงขอบคุณน้องพลลี่สวัสดีค่ะ ชูชูชู ไวมาก น้องพลลี่ขอบคุณค่ะ พี่ลำพูขอบคุณค่ะ
ดูและ challenge โคตรโหดอ่ะ
เอ็นดูน้อง
challenge โหดเกินบางทีอะ challenge ที่สองพันนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ พี่แอนขอบคุณค่ะ ค่ะ
รับชัยชนะของคุณ
พี่ ขอบคุณค่ะ พี่
อ๋อได้
นี่น้องฟัง
ครับ
แคทขอบคุณค่ะ คุณภูมิสวัสดีค่ะ พี่ขอบคุณค่ะพี่แอนขอบคุณค่ะ น้องบอสขอบคุณค่ะ ชอบอันเนี้ย My Melody ทำไมมีไม่มีอันเนี้ย พี่เมี่ยมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะต้องขอบคุณค่ะพี่พี่เทียนขอบคุณค่ะ พี่พี่น้องพีขอบคุณค่ะพี่ไวไว
เน็ตทำไมเป็นงี้วะ
น้องพี่ขอบคุณค่ะทำไมอันนี้เขาก็ไม่มีอ่ะทุกคน ออกมาวันแรก อืม
ช่วงนี้มันค่าอินหล่น
สี่แสน จะว่า พี่แตนขอบคุณนะครับพี่โซ่ขอบคุณครับ
สิงโตตัวแรก ขอบคุณน้องซัน
มาลาจ้า
ควายเล็กของมามี ขอบคุณดาวครับสิค่ะ จริงเล็ก ใช่ไหมรถ นายน้อย เหลือเหลือแน่ๆพี่แอนตาหน้า ลน ลนกันเลยเนาะ หน้าสวยๆโอเค สั่งปิดแก้ว ใครสั่ง ขอบคุณนะคะทุกคน คนไฟเลยนะเยอะมากเลยอ่ะขอบคุณทุกคนมากมากเลยนะคะอลิสขอบคุณนะ
มีขอบคุณครับ
ขอบคุณพัทขอบคุณ
เอ้ยผมกดเกมสามไม่ได้เน็ตไปละ
น้องบอสขอบคุณพี่ต๊อบขอบคุณนุ่มนิ่มขอบคุณน้ำพริกนะคะไก่ เกียรติแล้วก็ต้องนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
แป๊บหนึ่งนะพี่พี่ เน็ตตุย
เน็ตตุยเหรอ มายัง
เน็ตตุยอ่ะ คนมันเยอะ อ่ะอ่ะได้ละได้ละ
อ่ะสุดท้ายแล้วทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ไปกันต่อ
มามาตาท้าย มาไม่มีตาท้ายตาท้าย พี่ปอเติมมาละ
ขอบคุณค่ะพี่พร ขอบคุณค่ะพี่ต้น อุ้ยแก้มกระตุยขอบคุณลูก พี่ต้นขอบคุณค่ะ เอ็กขอบคุณค่ะ ต้นขอบคุณค่ะน้องพลอยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พี่เนทขอบคุณค่ะพี่ฟรีสไตล์ขอบคุณค่ะ น้องมิ้วขอบคุณค่ะ แม่หมอขอบคุณน้องไม้ขอบคุณค่ะ พี่นก
ผมไม่เห็นนวมเลยอะ
ค่ะ
เน็ตไม่ดี
อินดี้ขอบคุณค่ะพี่เหมยกุ้ยขอบคุณนะคะพี่พรชัยขอบคุณค่ะพี่เชษฐ์ขอบคุณค่ะ พี่มิกกี้ขอบคุณค่ะพี่จาใจขอบคุณใจส้มนะคะขอบคุณใจส้มนะคะ น้องบุญนี่ขอบคุณค่ะขอบคุณใจส้มนะคะ เขาค้อนทุบเรามึนหัวหมดแล้วเนี่ย ขอบคุณค่ะพี่ซุปเปอร์ขอบคุณนะคะพี่ต้นขอบคุณค่ะ พี่เอขอบคุณค่ะ น้อยขอบคุณค่ะพี่ดีทีพีขอบคุณค่ะ ตาครับขอบคุณใจส้มค่ะ ไม่ไม่ขอบคุณค่ะ เน็กขอบคุณค่ะโหดเกินเก้าพันเก้าใช่ไหม ขอบคุณใจส้มค่ะ โอ้ยพี่ลำพูขอบคุณค่ะ เขาปิดหมอกแล้วทุกคน
มันเสียงดังไงขอบคุณครับพี่แตนขอบคุณครับพี่ปอขอบคุณครับ
อามี่ขอบคุณค่ะ
ไปแกง ไหนแล้ว
เปิดไว้เปิดไว้โอเค
บิวขอบคุณครับแม็กขอบคุณค่ะ ขอบคุณ พี่ป้าขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องแข่งละ แค่ challenge ก็หมดแล้วนี่ จริง
ขอบคุณค่ะ แคทขอบคุณค่ะพี่ปอปูขอบคุณค่ะ
สอง
ขอบคุณหมวกค่ะ พี่เทียนขอบคุณค่ะ
ฝั่งนั้นพี่บูมทั้งพี่ จี พี อาร์ ทั้งดาราโอ้โห ผมไปส่องมาจริง
พี่แฟนขอบคุณครับ พี่เปาขอบคุณค่ะ นี่อันนี้น่ารัก My Melody
พี่ปอ
ต้องขอบคุณครับ ต้องขอบคุณครับ ลูกขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ตลกนะ
ทุกคนมาช่วยกันนะคะขอบคุณค่ะ ทุกคนมาช่วยกัน เล็ก กิ๊บขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องสู้หรอกทุกคน
ขอบคุณค่ะ
เราน่าจะเราต้องปล่อยตั้งแต่เกมแรกอะ
พี่เปาขอบคุณใจส้มค่ะขอบคุณใจส้มนะคะ
แต่
แก้มกระทุยขอบคุณค่ะอุ้ยห้าแล้ว นั่นนะสิเล็ก ต้องขอบคุณค่ะพี่ปันฝันขอบคุณค่ะ
เราควรปล่อยตั้งแต่เกมแรก ขอบคุณครับ พี่แตนเขาข้ามมาส่ง
ชายกลาง
ขอบคุณครับ
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
น้องขอบคุณนะคะ บอสขอบคุณค่ะพี่ตาขอบคุณค่ะแบงค์ขอบคุณค่ะพี่ลำพูขอบคุณค่ะแพทขอบคุณค่ะพี่มะกรูดซันต้องพี่เทียนหมอนุ่มนิ่มขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณนะคะ
เราไปกันทุกคน
ขอบคุณนะ อุ้ย ขอบคุณทุกคนนะคะ เย้ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เย้ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ เย้ แบงค์แม่ออกจะสวยขนาดนี้ ดูแบงค์ทำ